ครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมบูรณ์นะครับของฟังก์ชัน 3x กำลัง4บวก 4x กำลัง3นะครับสิ่งที่สังเกตเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือไม่มีขอบเขตให้เราเลย ไม่มีขอบเขตครับ แปลว่าอะไรแปลว่าเขากำลังให้เราสนใจนู่นน่ะตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity เลยคือพูดง่ายๆคือดูทั้งกราฟเลย โอเคนะครับไม่มีขอบเขตให้เราแทนค่า ผมก็เริ่มดำเนินการเหมือนเดิมครับ จุดวิกฤต จุดวิกฤตนะครับจุดวิกฤตก็คือ ก็จับ diff 1ครั้งนะครับ f prime x นะครับก็เท่ากับ 12x ยกกำลัง 12x ยกกำลัง3นะครับ บวกด้วย 12x ยกกำลัง2ผมก็จับสมการเท่ากับ0เพื่อหาจุดวิกฤตนะครับ 12x กำลัง3บวกด้วย 12x กำลัง2ดึงตัวร่วมนะครับผมก็ดึง 12x กำลัง2ออกมา นี่ก็เหลือแค่ x เดียวแล้วก็บวก1แปลว่าอะไรแปล x ของผมเนี่ยเท่ากับ0ตัวหนึ่งครับ0มาจากอะไรมาจากเนี่ย 12x กำลัง2เท่ากับ0กับอีกตัวหนึ่งคือ x บวก1เท่ากับ0ก็คือ x เท่ากับลบ1โอเคนะครับนี่0นะครับ0กับลบ1 0กับลบ1นะครับทีนี้นะครับตอนนี้ไอเนี้ยคือจุดวิกฤตละ ทีนี้มันไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมาตรงที่ว่าณตอนนี้มันไม่มีขอบเขตครับมันไม่มีขอบเขต ไม่มีขอบเขต ให้พิจารณาค่ามัน แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรเราต้องดูทั้งอะไรครับเราต้อง พิจารณา ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับต้องพิจารณาทั้งหมด ผมก็เลยใช้วิธีการทดสอบ แบบอนุพันธ์อันดับหนึ่ง ครับผมก็เลยใช้วิธีการทดสอบอนุพันธ์อันดับหนึ่งก็คือเริ่มต้นก็อย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับดูฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดเผื่อจะช่วยตอบได้ ถ้าเราเห็นแนวโน้มว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเป็นฟังก์ชันลดเราอาจจะตอบได้นะครับผมก็ลองดู ลบ1ก็อยู่นี่0ก็อยู่นี่ ผมก็เอาตัวเลข1นะครับเข้าไปแทนปึ๊บในตัว เอาตัวเลข1นะครับเข้าไปแทนในนี้นะครับก็ออกมาเป็นบวกชัดเจนนะครับเป็นบวก ผมเอาถัดไปครับผมเอาตัวเลขตรงนี้นะครับน่าจะเป็นลบ 0.5 ผมเอาลบ 0.5 เข้าไปแทนลบ 0.5 นะครับ เข้าไปแทนในนี้ ก็จะได้ 12 คูณกับลบ 0.5 ทั้งหมดกำลัง3ถูกไหมบวกด้วย 12 คูณด้วยลบ 0.5 ยกกำลัง2โอเคครับตัวนี้นะครับยกกำลัง2มันเป็นบวกอยู่แล้ว ตัวนี้ยกกำลัง3มันติดลบแล้วทศนิยมมัน3ตำแหน่งแปลว่าติดลบน้อยกว่า ก็เลยออกมาเป็นบวก โอเคนะครับเป็นบวก กดเครื่องเลขดูก็ได้นะครับถัดไปนะครับ ถัดไปผมเอาตัวเลขลบ2มาแทน ลบ2แทนเข้าไปนะครับลบ2แทนลงไปนะครับเราจะเห็นว่ามันได้12คูณกับลบ2กำลัง3แล้วก็บวกด้วย12คูณกับลบ2ยกกำลัง2อะไรมากกว่ากันครับฝั่งนี้ครับติดลบเยอะกว่า ก็เลยติดลบมันเลยติดลบนะครับแปลว่าสภาพมันคืออะไร อนุพันธ์อันดับหนึ่งตัวนี้บอกอะไรบอกการเพิ่มลดของฟังก์ชันได้ใช่ไหมจำลืมยังครับ อันเนี้ยเป็นลบแปลว่าอะไรฟังก์ชันมันจะอยู่ในภาพของการลดลงขีดลงนะครับแล้วมันก็เป็นบวกมันก็ลากของมันไปเรื่อยๆแปลว่าฟังก์ชันมันก็จะลากขึ้นไปเรื่อย มันบ่งบอกอะไรเราครับมันบ่งบอกว่าอ๋อนี่ไงจุดเนี้ยเป็นจุดต่ำสุด ครับต่ำสุดสัมพัทธ์แล้วยังเป็นจุดต่ำที่สุดด้วย โอเคครับแล้วก็ไม่มีจุดสูงสุดสัมพัทธ์เลยเพราะฟังก์ชันมันเหมือนจะลดลงมาเรื่อยๆ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็จะตอบว่า กราฟตัวนี้ไม่มีค่า สูงสุด สัมบูรณ์ โอเคนะครับ ส่วนลบ1นะครับลบ1จุด x เท่ากับลบ1เป็นจุด ต่ำสุด มันเป็นสัมพัทธ์ด้วยนะครับแต่แล้วมันก็เป็นสัมบูรณ์ด้วย เป็นจุดต่ำสุด เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ค่าต่ำสุด สัมบูรณ์ ก็คือ f ของลบ1ซึ่งก็เอาลบ1เข้าไปแทนนะครับเอาลบ1เข้าไปแทนในนี้3คูณลบ1ยกกำลัง4บวกด้วย4คูณลบ1ยกกำลัง3ออกมาเป็น3ลบ4ก็ได้ลบ1ลบ1โอเคนะครับเนี่ยคำตอบก็ออกมาอย่างนี้ครับก็คืออะไรตอบว่าอะไรไม่มีค่าสูงสุดสัมบูรณ์แปลว่าสภาพเนี่ยคือกราฟมันนะครับกราฟมันเป็นไงครับเราจะเห็นว่าเนี่ยมันลดลงมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันก็พุ่งขึ้นแปลว่าสองข้างนี่มันยังพุ่งขึ้นไปตลอดเนี่ย โอเคนะครับลักษณะนั้นถัดไปนะครับ ค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ก็คือ1 f ของลบ1คือเอาลบ1เข้าไปแทนค่าแทนลงไปแล้วได้ลบ1ก็เรียบร้อยครับก็ตอบลักษณะนี้ <coughs> โอเคนะครับเนี่ยนะครับลักษณะนี้ เดี๋ยวผมลองดูสิครับว่าผมมีกราฟไหมนะครับ ดูคร่าวๆนิดนึงนะครับว่า หน้าตามันเป็นยังไงนี่ครับมีกราฟให้ดู <coughs> นะครับมีกราฟให้ดูขอตัดกราฟนิดนึงนะครับ ครอบตัด ตัวนี้ด้วยกันนะครับ วางนี่ดูตัวนี้ครับเนี่ยครับสิ่งที่เห็นกราฟอันเดียวกันนะครับผมไปวาดมา นี่ครับ อันเดียวกันนะครับเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับฟืดมันลงมานี่ปึ๊บมาปึ๊บนี่ ตัดกราฟนะครับแล้วมันก็มานี่นะครับแล้วโค้งขึ้นแล้วมันก็ค่อยมาอย่างนี้ ครับสังเกตครับเนี่ยเหมือนอย่างที่เราพูดเลยครับ ตัวนี้ลบ1อยู่นี่ใช่ไหมนี่ลบ1นี่0นะครับ อยู่ในช่วงนี้ครับน้อยกว่าลบ1กราฟมันลดลงมาเงี้ยพอมาถึงลบ1ปุ๊บกราฟมันจะพุ่งขึ้นแล้ว และจุดวิกฤตมันก็คือเนี่ยจุดวิกฤตนี่คือลบ1แล้วก็นี่คือ0โอเคนะครับแล้วลบ1ค่ามันก็จะต่ำสุดตรงเนี้ยต่ำสุดก็คือลบ1พอดีนะครับต่ำสุดสัมบูรณ์ โอเคนะครับเราสามารถเนี่ยเราสามารถคือเราไม่เห็นกราฟเราก็ตอบได้เราตอบได้ด้วยเนี่ยแคลคูลัสตัวเนี้ยซึ่งเรียกว่าที่เรียกว่า อนุพันธ์ตัวเนี้ยครับใช้อนุพันธ์ในการหา ในการพิจารณามันนะครับ <coughs> โอเคนะครับ